ไม่มีพระอาทิตย์เห็นอย่างนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway วันนี้นำบรรยากาศการเดินทางในช่วงเย็นๆนะครับ ผมอยู่บนทางหลวงหมายเลข 226 ครับ สายหัวทะเลวารินชำราบครับ ทางหลวงเส้นนี้ เริ่มต้นที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ วารินชำราบอุบลราชธานีนะครับ ช่วงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ขณะนี้คือช่วง อำเภอศีขรภูมินะครับ มุ่งหน้าเข้าที่อำเภอเมืองจังหวัด สุรินทร์ครับ บรรยากาศเบื้องหน้าพระอาทิตย์ส่องแสงสีส้มนะครับกำลังจะลับขอบฟ้า ทำให้ แสงในยามเย็นวันนี้นั้นสวยมาก ผมจึงเก็บบรรยากาศการเดินทางมาฝากมิตรรักแฟนชมครับ เพื่อนๆครับผมถือโอกาสนี้นะครับเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับทางหลวงหมายเลข 226 เข้าไปในคลิปนะครับทางหลวงหมายเลข 226 สายหัวทะเล วารินชำราบนะครับเป็นทางหลวงแผ่นดินในภาคอีสานทางตอนใต้นะครับ หรือภาคอีสานใต้นะครับก็เริ่มต้นที่นครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ และสุดท้ายที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ชาวบ้านเรียกทางหลวงเส้นนี้ว่าสายในนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นทางหลวงที่ขนานไปกับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 24 สาย 24 นั้นเขาเรียกสายนอก ถ้าให้ผมเดานะครับที่มาที่ไปของสายนอกเดาว่าหมายเลข 24 นั้นอยู่นะครับวิ่งไปนอกเมืองนะครับส่วนหมายเลข 226 จะเป็นเส้นที่วิ่งผ่าเมืองมากกว่าหมายเลข 224 นะครับ จึงเป็นที่มาของการเรียกว่า ถนนสายในนะครับ ถ้าเทียบกันระหว่างถนนหมายเลข 24 กับถนนหมายเลข 226 พื้นถนนนะครับหมายเลข 24 นั้นดีกว่า รวมถึงหมายเลข 24 นั้นจะเป็น 4 ช่องจราจรตลอดสายครับ หมายเลข 26 มีทั้ง 4 ช่องจราจรแล้วก็ 2 ช่องจราจรสลับกันไปมานะครับ ความได้เปรียบของหมายเลข 226 ก็คือจะวิ่งผ่านเมืองนะครับ ผ่านสถานที่สำคัญสำคัญของแต่ละจังหวัดมากกว่าหมายเลข 24 ครับ หมายเลข 226 ช่วงอำเภอศรีขอนะครับ เป็นอีกช่วงหนึ่งที่สวยในฤดูเก็บเกี่ยวฤดูทำนานะครับ ช่วงนี้ก็ ถ้าผ่านไปนะครับก็จะเห็นรถเกี่ยวข้าวนะครับ เห็นชาวนาผู้คนนั้นอยู่ตามท้องทุ่งนาคือมาช่วยกันนะครับ ช่วยกันเก็บเกี่ยวผลผลิต เป็นบรรยากาศที่เห็นแล้วสบายใจนะครับสำหรับลูกชาวนาอย่างเราๆนะครับ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่คลิกเข้ามารับชมคลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับ ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้ว ขอให้เพื่อนทุกคนนั้นรักษาสุขภาพ เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ขอให้มีความปลอดภัยและมีความโชคดีครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ